วันนี้ผมจะพามาดู รถไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ เกิดปัญหา เปิดสวิตช์ ลองแบตเตอรี่ก็ลองแล้วนะครับ ดูอาการนะครับ เปิดสวิตช์แล้ว มันจะขึ้น ขีด แบตเตอรี่ขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเราชาร์จเต็มๆมันก็จะนิ่งขึ้นขีดเดียว ปกติมันจะเป็น4ขีดนะครับ เดี๋ยวจะลอง ถอดเอาคันนี้ไปเปลี่ยน ถอดเอาเรือนใหม่คันนี้ไปเปลี่ยนดูนะครับ เดี๋ยวดูคันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปกติมันจะขึ้น4ขีดเต็มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองคันนี้ไปเปลี่ยนดูคือดูมันจะ เป็นยังไงมั่ง มาดูสายไฟแล้ว สายไฟ เข้าสีหนึ่งออกสีหนึ่งนะครับ เข้าน้ำตาลน้ำเงินขาว ออกชมพูน้ำตาลฟ้า มัวไปหมดเลยนะครับ อันนี้ สีแดงส้มเหลือง อีกด้านหนึ่ง เหลืองฟ้าแดง เข้าออก โอ้โห ทำไงเวลาถอดแล้วเราจะไม่ลืม เดี๋ยวต้อง mark นะครับ ต้อง mark ถ้าไม่ mark เสียบใส่กับเหมือนเดิมไม่ได้แน่ ก่อนอื่นเราก็ mark เลยครับ เอานี้เอามุมนี้ มุมนี้นะครับ เอาชัดๆหน่อย ส่วนอันนี้ เอามุมล่าง อันนี้ เอาล่าง เอาตรงกลางนี้ดีกว่า มันเหมือนกันนะครับ ถ้ามันไม่เหมือนกันมันก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้มันเหมือนกัน เวลาเสียบคืน งงแน่ถ้าเราไม่ mark เอาไว้นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามา ตัวนี้วาง ตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ น้ำเงินดำออกมาเป็นขาวน้ำเงิน mark เอาไว้หน่อยก็ดี กันพลาด เดี๋ยวมาถอดเลยดีกว่า อันนี้ mark แล้ว ปลั๊กตัวนี้ไม่เหมือนใคร ตัวเดียวก็ไม่ต้อง mark นะครับ วาง พวกนี้ไม่ต้องถอดก็ได้เนี่ย ช่างมัน ถอดแล้วก็แล้วไป เดี๋ยวเราไปถอดคันนี้ต่อครับ เสียงซาวประกอบ แน่นอนมาก รถโรงพยาบาลนะครับ อุ๊ย โอ้โห อันนี้ก็ต้อง mark นี่ก็ต้อง mark ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาใส่คืนแล้วมันจะยุ่ง เรือนไม้มันมีไม่กี่เส้น สองเส้น โอ้ อ๋อ มีแค่สองเส้นนี้เอง เราก็ถอดแค่สองอันไม่ต้อง mark ก็ได้นะครับ อันนี้เสียงซาวนี่เป็นรถอีแตนนะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงมา เสียบกันเลย เสียบแล้วลงเดี๋ยวลงมาเปิดสวิตช์ดูนะครับ ไม่ดับนะครับ ไม่ดับก็แสดงว่าเป็นที่ เรือนใหม่ ลองเร่งคันเร่งดู มีความเร็วบอกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับ ใช้ได้ครับแสดงว่า แบตเตอรี่ดีแต่ เรือนไมล์ มีปัญหา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสวัสดีครับ